สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหญ้าหวายเนาะหญ้าหวายเผอิญหญ้าหวายที่สวนผมเนี่ยมันมีเยอะมากเป็นหญ้าที่ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ขอแค่มีน้ำเนาะมันก็ขึ้นนะครับ มาดูข้อมูล นะครับ เกี่ยวกับหญ้าหวายนะครับ ก่อนจะไปฟังข้อมูลดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพืชเกษตร ดอท คอม ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ หญ้าหวายหรือหญ้าหวายข้อนะครับ จัดเป็นพืชระบาดอย่างรุนแรงในนาข้าวนะครับ ซึ่งชาวนาเนี่ยไม่ต้องการนะครับ แต่สำหรับคนเลี้ยงวัวเนี่ยต้องการอ่ะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง เนื่องจากลำต้นนะครับ เป็นต้นไหลนะครับ หัวอยู่ใต้ดินลึก ทำให้ทนต่อสภาพความแห้งแล้งได้ดีนะครับ จะกำจัดได้ยาก หรือจะใช้สารเคมีฉีดพ่นนะครับ ก็ตาม ก็ยังกำจัดได้ยากอยู่นะครับ แต่เกษตรกรบางรายนะครับ หรือบางกลุ่มนะครับ ใช้นะครับปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะครับ เพื่อสร้างรายได้กลายเป็นอาชีพเสริมเพื่อลดต้นทุนอีกทางหนึ่งเนาะ มาดูลักษณะลำต้นของมันนะครับ หญ้าหวายหรือหญ้าหวายข้อนะครับ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีนะครับ ลำต้นนะครับ ไหลอยู่ใต้ดิน มีลักษณะเป็นกลมแข็ง แตกออกเป็นแขนงและเป็นข้อป้องนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือหญ้าหวายเนี่ยนะครับ เกษตรกร มักตัดมาเป็นอาหารให้แก่วัวควาย หรือปล่อยให้ กินนะครับ ตามแปลงหญ้านะครับ หรือปลูกเป็นแปลงหญ้าก็มีนะครับ ประเด็นที่สองก็คือทนต่อความแห้งแล้งนะครับ เกิดได้ดีไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายเลย ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นอกจากมีข้อดีแล้วยังมีข้อเสียเนาะ หญ้าหวายเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นคู่กัดระหว่างชาวนาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นพืชที่แย่งน้ำแย่งอาหารนะครับ กับต้นข้าวครับ ทำให้ต้นข้าวไม่เจริญเติบโตหรือว่าได้ผลผลิตน้อยนะครับ กำจัดก็กำจัดยาก เพราะว่าอะไร เพราะลำต้นเนี่ยไหลไปในดินนะครับ หัวอยู่ใต้ดินนะครับ พอใช้สารเคมีกำจัดก็ได้เฉพาะบริบริเวณผิวดินเนาะ ก็ได้เฉพาะบริเวณผิวดินนะครับ แต่ใต้ดินก็ยังมีหัวก็ยังสามารถขึ้นได้นะครับ เพราะแล้วชาวนาส่วนมากจะใช้วิธีไถเพื่อเอาตอเอา ไหลของมันเนี่ยขึ้นมานะครับ เอาหัวของมันขึ้นมา แล้วก็ตากแดดแล้วก็ฉีดยาเคมีพ่นฆ่านะครับ คุณค่าทางอาหารเนี่ย ก็จะมีโปรตีนอยู่ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ มีฟอสฟอรัส สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีโพแทสเซียมนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแคลเซียม ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีเยื่อใย สามสิบสอง ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วัตถุที่ย่อยได้นะครับ หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิกนินนะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หญ้าหวายเนี่ยให้โปรตีนสูง เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สูงเมื่อเทียบกับหญ้าชนิดอื่นๆนะครับ แต่ใช้การผลิตนะครับ แต่ผลผลิตที่ออกมาคือต่ำเมื่อเทียบกับหญ้าชนิดทั่วไปเช่นเนเปีย ซึ่งให้โปรตีนสูงเหมือนกันเนาะ ก็คือพูดง่ายๆคือหญ้าหวายเนี่ย ข้อดีของมันเนี่ยก็มีทั้งมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียเนาะ เกษตรกรก็นำไปพิจารณากันเองนะครับว่า จะเป็นหญ้าถ้าสำหรับชาววัว ชาววัวก็จะเป็นหญ้าที่เหมาะ เพราะหนึ่งแหละ มันปลูกง่าย บางคนก็ไม่ต้องปลูกมันก็ขึ้นเองนะครับ แล้วก็สองเลย ก็คือให้โปรตีนพอๆกับหญ้าเนเปียนะครับ มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียก็คือว่าถ้าแปลงหญ้าตรงนั้นน่ะเราจะทำนาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้การทำนาของเราเนี่ยมีผลผลิตไม่ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของเรานะครับ ก็แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับ เกษตรกรที่จะนำหญ้าให้วัวเนาะผมเห็นหลายคนแล้วผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมเจอมาก็คือ คือส่วนมากเนี่ย ชาววัวหรือว่าคนที่เลี้ยงวัวเนี่ยชอบไปเอาหญ้าตามทุ่งนาตามคันแทนานะครับ ตามไร่นา ผมต้องย้ำนิดนึงว่าไร่นาของเราเนี่ย มันมีสารเคมีตกค้าง นะครับตั้งแต่ไถพรวนหว่านนะครับจนเกี่ยวข้าวเนี่ยมันมีสารเคมีดังนั้นแล้วการที่เราไปเอาหญ้าในแปลงนาตรงนั้นน่ะนะครับ มันก็คือมันก็ติดสารเคมีมาด้วยนะครับ พอหญ้าเอาไปให้วัวนะครับวัวก็จะมีปัญหาเรื่องการตกลูกการผสมอะไรเงี้ยพอผสมไปก็มดลูกมีปัญหาอย่างเงี้ยนะครับแนะนำก็คือว่าควรจะเอาหญ้าที่เราคิดว่ามันปลอดภัยก็คือไม่มีสารเคมีหรือหญ้าที่เรา ไปทำแปลงเฉพาะนะครับเพื่อเอามานำเลี้ยงวัวเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับ หัวไร่ไปนา Channel นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ติดตามใน อี พี ถัดไปนะสำหรับเลี้ยงวัวฉบับมือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ ให้กับหัวไร่ไปนา Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะครับ